สวัสดีครับผม พบกับสิบล้อสายกิน Channel ครับมื้อนี้ก็สิ ผมก็สิพาเบิ่งวิธีการ รับงานอยู่ในเครือสหพัฒน์นะครับผมเป็นโกดังเก็บมาม่านะครับผม ผมก็จะถ่ายแต่อยู่ในข้างนอกนะครับผมไม่เข้าไปอยู่ข้างใน วิธีการจอดรถวิธีการขึ้นประมาณไหน ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เราไปชมกันเลย สวัสดีครับผมพบกับสิบล้อสายกิน Channel ครับวันนี้ต้นก็จะพามาดู ที่รับงานครับที่รับงาน ที่ในเครือสหพัฒน์ครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับก็เป็นใน โรงงานครับในโกดังเก็บของ ก็มาประมาณนี้นี่ก็จะขึ้นงานครับเดี๋ยวขึ้นงานก่อนแล้วคนก็จะมา พูดให้ฟังอีกทีนึง นี่นะครับผมตอนเราขึ้นของเสร็จก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ นี่ครับเราขึ้นของเสร็จก็ประมาณนี้ก็ ตันหน่อยๆสองตันนี่ครับรถกระบะใส่กัน ครับถ้ารถใหญ่ก็จะใส่อย่างนั้น ขึ้นของเสร็จ ใส่ประมาณนี้ มันจะได้ไม่ได้